พี่น้องตอนนี้สาวจ่อยก็เตรียมตัวจะไปไฮ่เนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ เอางัวเอาควายไปเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เลี้ยงมันก็จะไปไกล บรรยากาศตอนเช้า เฮ้ย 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 บรรยากาศตอนเช้า นี่ก็แดดออกแฮงแฮง สบายดี สวัสดีจ้า สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้อมสาวจ่อยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวจ่อยก็ออก <laughs> ไปสวนพี่น้อง หรือว่าไปสวนมัน เพราะว่าจะไปเสียหญ้าเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็แดดฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องเอ้ย ขนาด 7 โมงเช้าเด้นี่ 7 โมงเช้า 7 โมง 20 นาทีเนาะพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องเอ้ย สาวจ่อยก็จะพายกระยางน้อย เอากระยางน้อยไปนะพี่น้องเนาะ หรือว่ากระต่า สาวจ่อยก็จะตอนนี้กำลังเดินทางไปสวนมัน มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้เลยเนาะพี่น้อง นี่อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่สาวจ่อยจะไปสวน หรือว่าสวนมันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็จัดแจ้งแฮงพี่น้องเอ้ย แดดออก แล้วก็แดดนี่ก็แฮงแฮงพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็แบบสดใสแจ้ง <laughs> แบบแจ้งแฮงอะ อันนี้ก็เส้นทางที่จะไปสวน เพิ่นก็จะเฮ็ดเส้นทางเนาะพี่น้อง แต่ว่าทางในก็จะมีโรงงานเจาะหินพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นเส้นทางที่เรากำลังอาศัยไปเดินทางไปไฮ่ไปสวน ก็จะมีฮอดโรงงานเลยพี่น้อง แต่ว่าจะทางไปไฮ่สาวจ่อยก็จะแยกอีกพี่น้องเนาะ มาตอนนี้ก็มารับชมบรรยากาศเลย เบิ่งแบบยาวๆเลยพี่น้อง ก็จะมีมื้อนี้ก็จะไปกับ เคยนาดีหรือว่าน้องเคยสาวจ้อยพี่น้อง แล้วก็จะมีน้องสาว ส่วนกันไปทางหญ้าพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ย่างทางดำทางแดงมาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทางแยก อันนี้ก็จะเป็นทางแยกเข้า บ้าน <laughs> บ่แม่นขอโทษเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทางแยกไปสวน มันของ สาวจ้อยพี่น้องเอ้ย ไปกับเคยนาดี หรือว่าน้องเคยสาวจ้อยนะพี่น้องกับน้องสาว อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราอาศัยไปให้ไปสวน หรือว่าไปหน้านะพี่น้องเนาะ เส้นทางที่จะไป ซุ่มเย็นแล้วก็เย็นสบายพี่น้องเอ้ย เบิ่งแบบยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่มันก็จะเป็นทางจังซี่ ขึ้นมา เอ้า อันนี้เขากันเห็นอย่าง โอ้กันบอล บ่ให้ป่าไป น้องเคยกับน้องสาวก็ย่างก่อนแล้ว เพราะว่าส่วนสาวจ้อยก็ <laughs> นี่พี่น้อง มาลุงตุงยัง มาลุงตุงยังพี่น้องก็จะมีพามีมีดเนาะไปนำ เมี่ยง <laughs> โอ้ สบายดี <laughs> มาลุงตุงยังไป อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ หลังจากที่เข้าป่าเข้าดงมาแล้วก็จะเป็นทงนาจังซี่เนาะพี่น้อง จะเป็นทงไฮ่ทงนา อันนี้ก็จะเป็นดินที่ ดินว่างพี่น้องยังบ่มีไผเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเทื่อ อีกแล้วไหม บรรยากาศมันนี่งามแฮงภูเขาเขียว ต้นไม้เขียว ตอนนี้เขาก็มาออกมาจากดงแล้ว แล้วก็จะมาฮอดทงหน้าดินเพียงพี่น้อง โอ้งามแฮงบรรยากาศ อันนี้จะเป็นภูเขานะพี่น้อง ภูเขาสางใหญ่พี่น้อง นี่ท่านผู้ชม FC ทุกๆท่าน วันนี้สาวจอยก็มาเก็บบรรยากาศตอน 7:30 น.ภูเขาสางใหญ่พี่น้อง ท่านผู้ชมสังเกตเนาะพี่น้องว่า ภูเขาลูกนี้ คล้ายๆกับตัวช้างเนาะพี่น้อง แล้วชาวบ้านก็จะเอิ้นว่า ภูเขาสางใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่สาวบ้านเพิ่นก็เกี่ยวข้าว เบิ่งงัว เสียงหายใจของสาวจอย พี่น้องเอ้ย เสียงหายใจ ออกมาจากบ้านก็จะประมาณ 3 กิโลแล้วพี่น้อง ออกมาจากบ้านก็ประมาณ 3 กิโลแล้วจ้า แต่ยังบ่ทันได้ฮอดสวนมันเทื่อนะพี่น้อง โอ้ งัวเพิ่นก็จะเลาะกินหญ้า ปัสมาไง โอ้ ข้าวเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดสุดยอดวิวสวยงามแฮง ตัวงัว หลังจากที่เฮาย่างมาพุ่นแต่พุ่นเนาะพี่น้องแล้วก็ นาเพิ่นก็จะเฮ็ดหัวกันไว้สิหัวที่ทีพี่น้องพุ่นนะ เพิ่นก็จะเฮ็ดหัวที่พี่น้องเพราะว่ากันงัวกันควาย กันสัตว์เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ เขาเพิ่นงามให้งามว่าพี่น้อง นะ เขาเพิ่นงามเนาะ งามแท้งามว่าพี่น้อง โอ้ โอ้โห สิไปจังใดเนาะบัดนี้ อ่ะ ลุยขี้ตมไปเลย เราก็จะลุยขี้ตมไปเลยเนาะพี่น้อง นี่ โอ้โห การเดินทางที่จะไปสวนหรือว่าไปไร่ไปนาพี่น้อง อันนี้โอ้งามแท้งามว่าเขาตัวนี้นะ ป้าที่โท งามแท้ เขาเพิ่นก็เป็นแท้เป็นว่า พุ่นนะ ป้า สุดยอดเลย ท่วมหัวเลย อยู่ทงไฮ่ทงนาเด้อมื้อนี้นะ ป้าพุ่นนะเข้าเพิ่น บรรยากาศ พุ่นนะตัวนี้ก็ เขาเพิ่นงามแฮง งวงใหญ่พี่น้อง นี่พี่น้องเป็นแทบเป็นว่า งวงใหญ่งวงยาวแล้วก็ มีแต่มากต้นๆพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเทียงนาเนาะพี่น้อง เทียงนาน้อยคอยรัก กระท่อมหรือว่าเทียงนาของเพิ่น เพิ่นจะมาพักอาศัยตอนที่เพิ่นดำไร่ดำนาหรือว่า เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มาขอพักในหน่อยนึง เทียงเพิ่นก็ นี่พี่น้อง เทียงเพิ่นก็จะโอ้ เย็นสบาย บ่มีว่าการสิมา ฝนสิฟ้าหรือฝนสิหัวใส่เนาะพี่น้อง เพราะเพิ่นเฮ็ดอย่างดีเลย ป้าที่ทุก เขาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นแท้เป็นว่า ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาดงแล้วเนาะเพิ่นหรือว่าดอนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทางไปสวนมัน แต่ว่าสิฮอดแล้วพี่น้องแต่ว่า ของสาวจอยจะอยู่ในพี่น้องเอ้ย แต่กันนี่ก็ฮอดแล้วแหละสวนมันของ คนอื่น แต่ก็ทางขึ้นสวนมันของสาวจอยก็อันนี้ก็จะเป็นสวนชาวบ้าน เฮ้ยหายใจ เมื่อย เมื่อยเมื่อย สะพายกระตา สวนของชาวบ้านพี่น้องก็งามได้มันเพิ่นนะ โอ้ยเมื่อย โคยจิล่อ โคยจิล่อพี่น้อง แม่นี่ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องมาฮอด น้องดงหรือว่าน้อง รวมบ้านพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นน้อง อันนี้จะเป็นน้องในแต่ บูฮานพุ่นละพี่น้องแต่ปู่แต่ย่าแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแต่กี้แต่ก่อนพุ่นละพี่น้องแต่ว่าตอนนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่เนาะ น้ำมันก็เลยใสสะอาดแบบสมบูรณ์พี่น้องแต่ตอนนี้ก็จะบ่มีต้นไม้ใหญ่แล้วเพราะว่าชาวบ้านเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เฮ็ดสวนมัน แล้วน้องปลานี่ก็ จะโบน้ำก็จะบ่ค่อยใสบ่ค่อยสะอาดแล้วพี่น้อง
ปลาลาย
<laughs> แต่ว่าป้าหลายพี่น้องนี่คือ วิวธรรมชาติงามงามพี่น้องอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาสัมผัสด้วยตัวเองแบบ หอบเอาบรรยากาศนี่เนาะพี่น้องงามแต่งามว่า มาฮอดสวนบ่าวต้อมสาวจ้อยแล้วพี่น้องก็จะมีแต่หญ้าแล้วพี่น้องเพราะว่าสาวจ้อยก็บ่ได้ มาเสียหญ้าโดนแล้วพี่น้องเพราะว่า ก็ ช่วงดำหน้าเนาะสาวจ้อยก็ดำหน้าแล้วก็แล้วดำหน้าแล้วสาวจ้อยก็จะมาเสียหญ้าแค่ สองข้างพี่น้อง และตอนนี้ก็เปิดห้านเปิดห้านแล้วก็บดพ่อได้มาพี่น้องเอ้ย ไปมาเบิ่งนำกันว่า สวนของสาวจ้อย หญ้าหลายส่ำใด พี่น้องมาฮอดสวนบ่าวต้อมสาวจ้อยแล้วผู้ อ้อยก็งามเนาะพี่น้องแต่ว่าหญ้าหลายแฮงพี่น้องเอ้ยผู้ มาเริ่มแล้ววันนี้นะเราก็จะเริ่ม ทำภารกิจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มเสียหญ้าแล้ว บ่ฮู้ว่าสิได้น้อยสิได้หลายส่ำใดมื้อนี้นะ มาพี่น้องเริ่ม ได้พาโงะก็ดีเนาะ มาทางหญ้าพี่น้อง เบิ่งสวนมัน สาวลาวบ่าวไทยมีแต่หญ้าเต็ม ก็ต้องได้ทางต้องได้สร้างพี่น้องเอ้ยถ้าว่า
มีแต่หญ้านี่หลายกว่า
บ่ทางนี่ลกแต่ยากอีก มันก็จะบ่ขึ้นพี่น้อง หญ้านี่นะพี่น้องว่าเต็ม หญ้าพันธุ์นี่ ถ้าเฮาบ่ทางปีหน้ามันก็คือสิหลายเพราะว่ามันเป็นดอกมีในพร้อมพี่น้อง หาก็เริ่มบ่เข้าละ ถ้ามันลายก็ตัดออก มันจะค่อยเป็นเครือค่ะ เราจะจ้วงไว้ แต่ว่า มื้อนี้บ่าวต้อมบ่ได้มานำพี่น้องเพิ่นอีว่าเพิ่นสิมา วันนี้เพิ่นติดธุระ ก็เลยมากับเคยนาดีแล้วก็น้องสาวของสาวจ้อย เพิ่นมาซอย สวนก็หกแท้หกว่า
หมดเลยบ่
ทางหญ้า แต่ก็นั่งพักผ่อนก่อนพี่น้อย นั่งพักผ่อนเนาะเมื่อยแฮง
อากะจีดเนาะ พอเด้อ เฮ้แจ้งเลย
มาพี่น้องตอนนี้กะ หลังจากทางหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้องเพราะว่าอยู่พุ่นก็ยังหลายอยู่ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะมาตอน 7:30 น.ตอนนี้ก็เตรียมจะเมื่อ ในเวลา 10:10 น.เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพาวหลานน้อยอยู่เฮือนพี่น้องไอ้น้องกะ หลานก็น่าอยากกินนมแม่มาแล้วล่ะ ตอนนี้เฮาก็ จะออกเดินทางเมื่อเนาะพี่น้องเนาะกะสิแวะเอาผัก ยอดหรือว่ายอดคาคีเนาะพี่น้องเอาเมื่อให้แม่เฒ่าเพิ่นปอก เห็ดป่นหรือว่า เห็ดเอาะเนาะพี่น้องเนาะนะสาวจ่อยก็จะพา พี่น้อง ทุกๆท่านได้ชมบรรยากาศ สวนมันสาวจ่อยกับบ่าวต้อมเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวต้อมก็บ่ได้มาดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นติดธุระ เลยมาแต่สาวจ่อยแล้วก็น้องสาวแล้วก็น้องเคย บรรยากาศก็ลม สวยๆมากเลยมีลมพี่น้องเอ้ยลมเย็นสบายสบาย เอาปัดมาเลย
ฉันได้ประมาณเจ้านะ
เอาปัดเลย
ตอนนี้กำลังสีเมื่อเฮือนเนาะ
สะดุดสะดุด ตอนนี้กำลังเดินทางสีเมือบ้านพี่น้องมาเบิ่งเส้นทางที่ อาศัยกลับบ้านกลับเฮือนแต่ละมื้อ เอาปัดแล้วก็เบิ่นนะ
เพื่อสิฮอด
กำลังออกเมือแต่ว่าบ่ได้เมือเป่าพี่น้องเอา ลักหัว เมื่อนำเพราะว่าสิซ้อมแซมหัวอยู่เฮือนสาวจอยนะพี่น้องมันก็เพพังแล้วล่ะ บ่ได้ซ้อมมาหลายเดือนละ <laughs> เกือบปีเลยพี่น้องอันนี้ก็จะพาน้องๆเพิ่น แบกเมือพี่น้องไป กลับบ้านมานี่ สู้ๆ
มาแล้ว สาวจ้อยกับผัวของสาวมิ้นเนาะคือเคยนาดีนั่นแหละมา แบกพื้นหนักขนาดเลย
นักเนาะ มาพี่น้องตอนนี้ก็ ท่าเดียวกับน้องเคยเนาะพี่น้องสาวจ้อยกับน้องเคยกับเบรกไม้เบรกลักหัวเมื่อเซมหัว อันนี้แหละพี่น้องเพิ่นว่า ความจนต้องอดทนพยายาม ต้องใส่แฮงอย่างเดียวพี่น้องเพราะว่ารถกับบ่มีคือคนอื่นคนอื่นนี่เขาจะ ตัดหลายเนาะพี่น้องแล้วก็ใส่รถอีแต๊กหรือว่ารถไถ แต่สาวจ้อยครอบครัวของสาวจ้อยนี่ก็ เพื่อสิเฮ็ดหยังได้แต่ละอันนะต้องใส่แฮงแล้วก็แบกเอาพี่น้อง กะ FC หลายๆท่านเนาะเป็นหยังคือว่าเฮ็ดหนักแท้ กะจังซี่แหละพี่น้องก็ต้องกราบขอบคุณ ที่เป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะแต่สาวจ้อยก็ บ่ได้เอาหนักที่ว่าเกินแฮงเนาะพี่น้องแต่ก็เอาพอดี ก็ต้องขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องขอบคุณที่เป็นห่วงแล้วก็ คอมเมนต์ก็ อย่าเฮ็ดหนักหลาย ไม่ต้องแบกของเยอะนะ อันนี้ก็ ขอบใจเป็นอย่างยิ่งพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้เอาหนักอะนะพอไปพอมาได้ไปพี่น้องก็เดินทางต่อไปอีกยังบ่ทันฮอดบ้าน
อืมมา
พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วแบกลักมาพี่น้องสิเซมหัวเนาะแล้วก็น้องเคยกับน้องสาวกับเพิ่นก็กลับละ
ลืมบอกเมียว่าบ่ต้องแซมโหไปซื้อเหล็กมาเรียบร้อย
เด้อ
อ่ะเปลี่ยนเวรกัน
แล้วก็ตอนนี้ก็
มื้อแลงอ้ายสิไปสวนบักนัด
ไปยังไม่ต้องไปดอก
อ่ะ มื้อแลงสวนบักนัดบ่ได้ไปเบิ่ง
จำ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง EP ที่สาวจ้อยไปเสียหญ้า ให้แล้วก็หญ้าสวนมันต้นนะพี่น้องตอนนี้มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อย EP นี้กับสาวจอยกล่าวคำว่าขอลำลาพาจากพี่น้องขอจบคลิป ขอ ให้ FC ติดตามเรื่องราวความฮักของสาวจอยได้เรื่อยๆนะพี่น้องขอจบคลิปว่าขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพุ่นน้องเมย่ากำลังนั่งจก ฉีกปลาแดกกล้วยตำบักหุ่งสวดขวดอยู่พุ่น อ่ะบ๊ายบาย